เป็นประเภทคู่ผสมกันบ้างนะครับ เป็นการพบกันนะฮะระหว่างทีม Bearminton และทีม Flash Sale นะฮะโดยฝั่งที่หันหลังให้กับกล้องนะครับจะเป็นทีม Flash Sale นะฮะส่วนฝั่งตรงข้ามครับ Bearminton Academy ฮะของพี่เอิร์ธของเรานั่นเองนะครับ สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งครับ อืมหยอดลูกนี้ไปสวยครับบุ๋มบิ๋ม อ๋อนะฮะมาร์คเสิร์ฟ อืมเกี่ยวขึ้นมาได้ อืมและตีออกไปเองนะครับ สามต่อหนึ่งครับ Bearminton ขึ้นนำ แบ็คแฮนด์ลูกนี้มากลางคอร์ดโดนทุบเลยนะฮะ สองต่อสามครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดสนามที่สี่มือรูบี้แบดมินตันที่สามทีมเอเชียนหนึ่งคิวเดินกับทีม
อืมนะฮะ สามเท่ากันครับ
คุณรอนเรสทำการแข่งขันในสนามที่สี่ค่ะแมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดสนามที่สี่มือรูบี้แบดมินตันที่สามทีมเอเชียนหนึ่งคิว
แฟลตเสิร์ฟฮะ นะฮะ ตีออกไปเองครับสำหรับมาร์กนะฮะ
กับทีมลาล่า
แฟลตเซลขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับสี่ต่อสาม
ค่ะ
อืมนะฮะลูกนี้ ห้าต่อสามครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปกลางคอร์ตแต่ว่ายังรับกลับมาได้นะฮะ อ๋อบุ๋มบิ๋มนะครับเสียดายนะฮะเกี่ยวลูกนี้ไว้ไม่สำเร็จครับ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าสนามที่สองมือรูบี้แบดมินตันที่สามทีมแจ็คสันหลิวชิว
หกต่อสามครับ
กับทีมดีคุณรอสคุณแบงค์ทำการแข่งขันในสนามที่สองค่ะแมตช์ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
นะฮะ คลอสลูกนี้มาเข้าโฟร์แฮนด์ลึกนะฮะตียากนะครับ
ทีมแจ็คสันหลิว
สี่ต่อหกครับบุ๋มบิ๋มเสิร์ฟ
คุณรอสคุณแบงค์ทำการแข่งขันในสนามที่สิบสองค่ะ
เกี่ยวลูกนี้ไว้ ไม่ข้ามนะฮะคุณนาซีห้าต่อหกครับ บุ๋มบิ๋มเสิร์ฟต่อครับ และยังไง และยังไงอืมนะฮะตบแป๊กไปเองครับมาร์กนะฮะ เจ็ดต่อห้าครับ เป็นการดวลกันระหว่างคนฮะ ผู้หญิงทั้งสองท่านนะครับ หยอดหยอดเล่นกันอยู่สองคนนะฮะ แปดต่อห้าครับ อืมนะฮะ พยายามที่จะเกี่ยวเร็วนะครับแต่ว่า โดนขอบแร็กเก็ตไปนะครับหกต่อแปดครับ หยอดลูกนี้ไปสวยมาก ยังไม่ยังได้อยู่ ทางของแฟตก็ถือว่า จี้ตำแหน่งได้ดีเลยครับนะฮะตบจี้ไปที่ นาซีนะฮะ เอาขออภัยครับตบจี้ไปที่บุ๋มบิ๋มนะครับเนี่ยฮะ อืมนะ เกี่ยวไว้ไม่สำเร็จนะครับ เริ่มทิ้งระยะห่างนะฮะสำหรับแฟลตเซลนะครับนำไปเป็นสิบต่อหกกำลังจะปิดครึ่งเกมแรกนะฮะ ได้ไหมอืมยังเซฟไปได้อยู่นะฮะ บุ๋มบิ๋มเสิร์ฟครับ เกี่ยวลูกนี้ขึ้นมามาร์คทุบ ได้แต้มนะครับแปดต่อสิบครับ อือหือเสิร์ฟม้วนมาแตะม้วนกลับเลยนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับครึ่งเกมแรกฮะ ก็สำหรับรายการนี้นะครับกริซซี่แบดมินตันนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ Sonic Sport Thailand นะฮะ Freedom Trophy อาเฮียหลีแบดมินตันทีมครับนะฮะเคยทุ่มเทนะฮะกลิ่นทะเลซีฟู้ดแบดเว็บไทยแลนด์และ P-Shirt ครับผม เป็น รายการ แบดมินตันครั้งแรกนะฮะ เป็นรายกรีรายรายการกรีดครั้งแรกของน้องฟลุกของเรานั่นเองนะครับนะฮะจัดร่วมกันกับทางพี่เทลนะฮะ ในเครือของ Freedom Academy นั่นเอง ก็ในวันนี้เราจะทำการแข่งขันกันประมาณเกือบเกือบสี่ร้อยแมตช์นะฮะคาดว่า ก็น่าจะดึกอยู่ <laughs> ยังไงฝากติดตามชมกันได้นะครับ มาครับชมกันต่อฮะ อืม เคลียร์ลูกนี้ไปได้สวยครับแฟลตเซลเปลี่ยนทางหยอดนะฮะ นาซีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟเสียไปเองนะฮะ เก้าต่อสิบสองครับเป็นแต้มของ Bearminton ฮะตอนนี้มีระยะห่างอยู่ประมาณสามแต้มครับ ยังถือว่าไม่ห่างมากนะฮะเสิร์ฟลูกนี้ไปไม่ค่อยดีแต่ว่าเคลียร์กลับมาดีนะฮะ เป็นแต้มของ Bearminton ครับ อ่านะฮะ ตอนนี้เหมือนจะเล่นกันอยู่ประมาณครึ่งคอร์ตนะครับ ไม่ต่างคนต่างไม่ยกนะฮะใช้วิธีการแตะเบาๆนี่นะฮะแตะเบาๆกันทั้งคู่นะเล่นกันข้างหน้านะครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดนะฮะก็เป็นธรรมดาของคู่ผสมนะครับที่จะต้องจี้ฝั่งที่เป็นผู้หญิงนะฮะ สิบสองต่อสิบสามครับ เนี่ยนะฮะได้ไหม อืมและตามมาจนทันแล้วนะครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบสามเท่ากัน สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะฮะยังไงฝากกดติดตามเพจอาเฮียหลีไว้ด้วยนะฮะ แฟตนะฮะแบ็คแฮนด์เคาะลูกนี้ไปท้ายคอร์ตนะฮะ ได้แต้มครับสิบสี่ต่อสิบสามครับ อืม อืม อืมนะฮะยังเกี่ยวขึ้นมาได้ ยังเกี่ยวมาได้อืมนะฮะออกไปเองนะครับ แฟลชเซลเริ่มหนีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ สิบห้าต่อสิบสามครับ ได้ไหม อ่าลูกนี้ ลูกนี้ฟาวนะครับเป็นแต้มของทาง แฟลชเซลนะฮะแล็กเก็ตโดนเน็ตนะครับสิบหกต่อสิบสามครับ อืมใส่ลูกนี้เต็มข้อเลยครับ <laughs> ทางนาซีหันมาบอกไม่ต้องพูดนะ <laughs> รู้เลยนะฮะสิบสี่ต่อสิบหก โอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตข้ามมาเองนะฮะสิบห้าต่อสิบหกครับนะฮะถือว่ายังมี วันนี้ มากันมากันสามคนนะฮะมีคุณมาร์คคุณบุ๋มบิ่มแล้วก็มีเน็ตมาด้วยนะครับวันนี้ อืมนะฮะตอนนี้มีปัญหาลูกเสิร์ฟนะครับค่อนข้างที่จะโชยนะครับทำให้ทางของแฟตนี้จิ้มได้ง่ายๆเลยสิบเจ็ดต่อสิบห้าครับ อ่าตบตบเสียไปเองนะครับ สิบแปดต่อสิบห้าท้ายเกมครับต้องละเอียดสักนิดนึงแล้วนะฮะ อืม สิบเก้าต่อสิบห้าครับ ตอนนี้แฟลชเซลเล่นเร็วขึ้นนะครับเหมือนอยากจะรีบจบเกมแรกแล้ว นะฮะ เริ่มส่วนเร็วนะครับ ยี่สิบต่อสิบห้าครับ game point อืมเต็มเต็มเส้นนะครับ นะฮะและ ทางแฟลชเซลนะครับเอาชนะในเซตแรกไปได้ก่อนนะครับด้วยด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้านะฮะ รอนักกีฬาเช็ดเหงื่อดื่มน้ำกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรารับชมกันต่อในเซตที่สอง
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามสนามที่หนึ่ง ยู วี จี แบดมินตัน เซคุณโจโจ้ซังกับทีมเมโสโตเนคุณรอสคุณเดียวทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่ง
ครับก็วันนี้เราทำการแข่งขันกันทั้งหมดสิบแปดคอร์ตนะฮะ
แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามสนามที่หนึ่งยู
เรียกได้ว่าปิดคอร์ตซี ซี ไปเลยนะครับ
วี จีหนึ่งร้อยสิบสามทีมบ้านนางงามคุณหญิงซังคุณโจโจ้ซัง
บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักครับเพราะว่า
กับทีมเมโสโตเนเมียคุณรอสคุณโยโยแข่งขันในสนามที่หนึ่งค่ะ
สามร้อยกว่าแมตช์นะฮะ น่าจะทำการแข่งทำการแข่งขันกันตั้งแต่ประมาณ
และที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่สนามที่สองทีแบดหนึ่งร้อยสิบสามทีมโจโตเหมือนกัน
แปดโมงแปดโมงครึ่งได้นะฮะ และคิดว่าน่าจะ
กับทีมยาเนเต
ยาวจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มน่าจะมีนะครับ
ทำการแข่งขันในสนามที่สองค่ะ
จริงๆแล้วตามตารางเนี่ยคิดว่าจบประมาณสองทุ่มนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์นะฮะ
ร้อยสิบสามคุณโจแบดมินตัน
สองทุ่มไม่มีอยู่จริงครับ
ทีม
<laughs> เพราะว่า
บ้านหนึ่งคุณ
เล่นกันสูสีกันทุกเกมนะฮะ ยิ่งรอบแบบลึกๆนะครับ สามเซต สามเซตตลอดนะฮะ
เบรกแตกตลอด ออกกองเรียกว่าเบรกแตก
นะฮะ บุ๋มบิ๋มบอกเหนื่อยนะฮะ ขอพักแป๊บหนึ่งมาฮะ นักกีฬาลงสนามครับ เดี๋ยวเรารับชมต่อในเซตที่สองครับ แต้มนี้นะ เปิดเสิร์ฟโดยแฟลตนะครับ อืม เสิร์ฟยาวมาลูกนี้ บุ๋มบิ๋มนะฮะ เสียหลักนิดนึงนะครับ ตีเสียไปเองครับ เหมือนเซตที่สองมีการเปลี่ยนรูปแบบในการเสิร์ฟนะครับ เป็นเสิร์ฟยาวแทน หนึ่งเท่ากันครับ นาซีนะฮะ หยอดติดเน็ตไปเองนะครับ มาร์คเสิร์ฟ อืม นะ นี่นะครับ อย่างที่บอกว่าลูกเสิร์ฟยังค่อนข้างจะโชยอยู่นะฮะ ทำให้ ทางของมาร์คเนี่ยสามารถที่จะ เลือกได้เลยว่าจะเล่นไปทางไหนนะ สองต่อหนึ่งครับ อ่ะ เสิร์ฟ โชยไม่แพ้กันเลยนะฮะ คุณบุ๋มบิ๋มนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเสิร์ฟหรือว่าเซตนะฮะ ถ้าเป็นวอลเล่นี่คือแบบเซตสวยเลยนะฮะ สองเท่ากันครับ ขอเปลี่ยนลูกนะครับ สำหรับลูกที่ใช้ในการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลูก Sonic Number One นะครับผม เป็นขนห่านนะฮะ ทางด้านของสนามเราจะเห็นว่ามีวัวเดินผ่านนะครับ นี่เป็นพี่วัวของเรานะฮะเดินผ่าน สามต่อสองนะฮะเมื่อกี้จริงๆตะกี้มีพ่อวัวแล้วก็อันเมื่อกี้คือพ่อวัวเนาะเป็นวัวเป็นโคเนื้อเนาะแล้วก็มีโคนมด้วยนะฮะเพราะว่ามากับแม่วัวด้วยนะฮะอยากจะให้มาเล่นสนามนี้มากเลยนะฮะน่าจะเป็นสีสัน ชมกันต่อครับ ห้าต่อสองครับนะฮะ แฟลตเซลตอนนี้เริ่มรู้แล้วครับว่าต้องตียังไงนะฮะ เรามาดูกันว่า Bearminton จะแก้เกมนี้ยังไงนะครับ อ่าบุมบิ่มนะฮะตีติดไปเอง หกต่อสองครับสกอร์เริ่มไหล นี่นะครับเสิร์ฟยาวนะเหมือนจะได้ผล อืม อ่าลูกนี้จะเคาะหยอดเบาๆนะครับฝั่งของแฟลตนะครับแต่ว่า แป๊กนะฮะ สามต่อหกครับมาร์คเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้สวยครับอ่าแต่ว่าหยอดกลับมาดีเลยนะฮะ เจ็ดต่อสามครับนาซีเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้กะจะเคาะ ลึกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นทางลึกครับเป็นทางกว้างแทนฮะ แปดต่อสามครับ อ่าตอนนี้ก็มีรู้สึกว่าลูกหยอดเริ่มมีปัญหานะฮะ เก้าต่อสามครับเริ่มห่างแล้วนะครับเสิร์ฟยาวขึ้นมาแบบนี้ วัดเอาเลยนะฮะแล้วขึ้นหน้าด้วยนะครับ อ่า สิบต่อสามครับ ทาง Bearminton ยังแคะไม่ออกนะฮะ อืม สวย ลูกนี้ต้องได้แล้วนะฮะสุดยอดนะฮะตบครอสไปนะครับตรงนั้นไม่มีใครอยู่นะฮะ สี่ต่อสิบ บุ๋มบิ๋มเสิร์ฟ
ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ เคเอเจน
อ่าดึง ดึงเสิร์ฟได้ดีเลยครับนะฮะทำให้ทางของนาซีเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับแล้วก็ เคาะติดเน็ตนะ อ่านะฮะ ลูกนี้นะครับลูกเสิร์ฟ ค่อนข้างโชยนะฮะ ถือว่าค่อนข้างโชยเลย สิบเอ็ดต่อห้าครับครึ่งเซตแรกนะฮะ แฟลตเซลนำอยู่สิบเอ็ดต่อห้านะ เซนเซ โมโม โนปะ
ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เจ็ด โอ วี แบดหนึ่งร้อยสามสิบแปด เอไออาร์แบดมินตันทีมดังเอทีมเฮียโฮลงแต้มเปิดทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดค่ะ แมตช์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดสนามที่หก โอ วี แบดหนึ่งร้อยสามสิบแปด เอไออาร์แบดมินตันทีมดังเอทีมเฮียโฮลงแต้มเปิดทำการแข่งขันในสนามที่เจ็ดค่ะ
มาครับชมกันต่อนะฮะ แฟลตเสิร์ฟ อืมเกี่ยวลูกนี้ไว้ดีเลยครับ นาซีนะฮะ สิบสองต่อห้าครับครึ่งเซตหลังนะฮะ ทางของแฟลตเซลยังเปิดสกอร์ไปได้ก่อนครับอืมลูกนี้ตีเสียออกไปเองนะครับน่าเสียดายนะฮะ สิบสามต่อห้าครับ หกต่อสิบสามครับลูกนี้ตีออกหลังไปเองนะฮะส่วนของ แฟลตนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ดีแต่ว่า แต่ว่านะฮะเนี่ยครับ รับกลับไปไม่ค่อยดีครับ สิบสี่ต่อห้าฮะ บอกว่าทางของแฟลตนี่ ครับถ้าดูถึงส่วนสูงนะอาจจะเสียเปรียบแต่ก็ได้เรื่องของความเร็วเข้ามาแทนนะฮะ สิบสี่ต่อเจ็ดครับ สบายๆครับ เนี่ยฮะ จะได้ความเร็วเลยครับแล้วก็ เกมเสิร์ฟของทาง Bearminton ยังเสียเปรียบอยู่นะฮะ แต่ว่าขอให้ได้บุกนะฮะถ้าได้บุกก็ได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่าซ้ายขวาจะค่อนข้างโล่งเลยนะแปดต่อสิบห้าครับ นะครับแต่พอ ลูกจริงๆแล้วในรายการแบบเว็บนี่ถ้าเกมเสิร์ฟได้เปรียบนี่ก็ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะ เก้าต่อสิบหกครับบุมบิมเสิร์ฟ โอ้ โอ้โหดัก อือหือ ยกมาแล้วนี่ไงฮะ อืม เนี่ยฮะ เนี่ยครับ อืมออกนิดนึงนะครับนิดเดียวจริงๆนะฮะแต่ลูกนี้ถ้าลงนี่สวยเลยนะฮะสิบเจ็ดต่อเก้าครับ แฟลตเสิร์ฟขึ้นมา เสิร์ฟยาวมาแล้วหยอดหยอดกลับ อืมนะฮะแล้ว ตีออกไปเองนะครับสิบแปดต่อเก้าครับ อ่าเนี่ยฮะ จริงแล้วทางของมาร์คถือว่า มีลูกที่น่าระวังอยู่คือลูกตบนะครับตบได้ค่อนข้างดีบวกกับด้วยความที่มีส่วนสูงที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้ได้เปรียบอ่าลูกนี้เบิ้ลนะครับ ฟาวฮะ สิบเก้าต่อสิบ ทานข้าว เอ้ย นะครับเกมแฟลตเซลนะฮะขึ้น game point ก่อน ยี่สิบต่อสิบ ครับ น่าจะ เกรงนะฮะ เสิร์ฟเสียไปเองครับ สิบเอ็ดต่อยี่สิบ ฮะ ปุ่มปิ่มเสิร์ฟ อือหือมา แปะแปะลูกนี้ไปง่ายๆนะครับและทีมแฟลตเซลครับเอาชนะนะฮะ Bearminton Academy นะครับไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ครับ